SOGREEN ผู้ให้บริการด้านบริหารจัดการภูมิทัศน์แบบครบวงจร ให้บริการ สาม ประเภทหลักๆ ดังนี้ บริการออกแบบจัดสวน โดยนักออกแบบภูมิทัศน์มืออาชีพ พร้อมกับให้คำแนะนำด้านการออกแบบจัดสวนให้ถูกต้องตามหลักพฤกษศาสตร์ บริการดูแลสวนพื้นที่ขนาดใหญ่ตั้งแต่ สามสิบ ไร่ขึ้นไป โดยทีมงานผู้ชำนาญการ บริการตัดแต่งต้นไม้ใหญ่ด้วยทีมรุกขกรมืออาชีพที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการตัดแต่งต้นไม้ใหญ่โดยเฉพาะ ร่วมกับอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยสูงสำหรับปีนต้นไม้ทำให้สามารถปฏิบัติงานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงได้ทุกพื้นที่ ด้วยประสบการณ์การให้บริการมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ภายใต้มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง การจัดการสิ่งแวดล้อม จึงทำให้ SOGREEN เป็นผู้นำในการบริหารจัดการงานภูมิทัศน์อย่างครบวงจร SOGREEN